น้องมีชื่อเรียกว่า blackcoral นะครับ โคโลคาเซีย blackcoral นะครับ นี่ออกใบใหม่มาแล้วนะครับ ต้นนี้ไม่ได้ซื้อมานะครับ มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ แบ่งมาให้นะครับฟรีเลยนะครับต้นนี้ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ตัวนี้ได้มาฟรีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลง กระถางกันนะครับ ก็กระถาง นี่ครับแล้วผมก็จะตั้งไว้ตรงนี้เลยนะครับ ข้างๆกระบอนหน้าแล้วก็ฟาโลของผมนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Cheaw Setthawut นะครับ วันนี้ก็จะไม่ได้เห็นหน้านะครับ เพราะว่าโซมมากๆนะครับ เพิ่งย้ายฟาโลลงวงกันไปนะครับ อันนี้มีชื่อเรียกว่า blackcoral นะครับ น้องมีชื่อเรียกว่า blackcoral นะครับ โคโลคาเซีย blackcoral นะครับ นี่ออกใบใหม่มาแล้วนะครับ ต้นนี้ไม่ได้ซื้อมานะครับ มีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ แบ่งมาให้นะครับฟรีเลยนะครับต้นนี้ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ ตัวนี้ได้มาฟรีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาลง กระถางกันนะครับ ก็กระถางก็ใหญ่หน่อย เป็นกระถางที่ มีรูด้านล่างนะครับ ไม่ได้เป็นกระถางตันนะครับ ก็ เป็นกระถางแบบนี้เลยนะครับ ดินที่ใช้เนี่ยผมก็จะใช้เป็นดินถุงเลย ดินถุงเลยนะครับ แล้วก็ใบกัมปูผงปูนขาวเปลือกหอยสตาร์เกิลจีนะครับ ใช้แค่นี้พอนะครับ แค่นี้เอง
Okay.
นะครับ ก็ได้แล้วสำหรับ ดินปลูก นะครับโคโลคาเซีย นะครับ นี่เลย ไปครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำการปลูกกันเลยครับ มาครับ แล้วก็ตอนนี้ มาพูดถึงวัสดุปลูกกันอีกครั้งนะครับ วัสดุปลูกก็จะเป็นดินล้านนะครับ ในดินล้านนะก็จะมีพวกขุยมะพร้าวนะครับ เห็นไหมครับ ดินส้ม ขุยมะพร้าว แกบดิบนะครับ แล้วก็ดินทั่วไปนะครับ แล้วก็จะมีพวกใบก้ามปู แล้วก็ มูลวัวนะครับ ที่ผสมอยู่แล้วด้วยนะครับ แล้วก็สิ่งนี้นะครับ กัน ศัตรูพืช นะครับศัตรูในดินนะครับ ก็ใส่ไปนะครับ สตาร์เกิลจีนะครับ ใส่ไป แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับผงปูนขาวเปลือกหอยนะครับ ใช้อยู่ทุกคลิปนะครับ ใช้จนติดไปแล้วนะครับ ค่าโฆษณาไม่ได้ด้วยนะครับ ไม่ได้ค่าโฆษณานะครับ เพราะฉะนั้น ใช้เพราะว่าดีจริงๆนะครับ
Okay.
เราก็ทำให้ดินเข้ากันเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเริ่มนำดินใส่กระถางกันครับ หลังจากเตรียมดินชั้นแรกเสร็จนะครับ เราก็จะรดน้ำก่อนนะครับ เรารดน้ำนะครับเพื่อให้ดินเซตตัวกันนะครับ โอ้ โดยที่น้ำของผมนะครับก็จะใส่ B1 ลงไปด้วยนะครับ หรือว่า B1 นั่นเองนะครับ แล้วลองกระถางมาวางครับ เกินมาใช่ไหมครับ เกินปุ๊บ แหวกเลย ถ้าเกินปุ๊บเราแหวกเลยนะครับ โอ้ เกินปุ๊บแหวกเลยนะครับ โอเคเท่านี้นะครับ รดน้ำอีกที ลองให้น้ำซึมไปก่อนนะครับ เป็นการทำให้ดินเซ็ตตัวนะครับ เวลาเราเอาต้นไม้เราไปปลูกเนี่ยจะได้ไม่ยุบตัวนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้แล้ว เดี๋ยวผมปลูกใส่น้ำไปเลยนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวรอน้ำซึมก็เดี๋ยวจะนานเอานะครับ ก็ใส่ไปเลยนะครับ พอดีมีกาบมะพร้าวเยอะเกินไปนะครับ เลยเอาออกนะครับ แล้วก็ต้องเอาดินใส่ลงไปใหม่นะครับ โอเคกำลังดีเลยครับ เอาเท่านี้แหละแล้วเราก็จะเอาดินมากบกันนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ใส่ดินเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราลดน้ำลงไปเพิ่มนะครับ อันนี้ก็เสร็จ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่ black coral ของเรานะครับ ก็สวยงาม มากๆเลยนะครับ black coral ผมก็จะค้ำใบไว้แบบนี้ก่อนนะครับรอให้เขาแข็งแรง อีกสักนิดนึงนะครับนี่ เดี๋ยวเราไปตั้งกันเลยครับ เดี๋ยวเราไปพบกันอีกทีตอนตั้ง ตรงที่ที่ผมจะปลูกกันเลยนะครับ นี่ครับแล้วผมก็จะตั้งไว้ตรงนี้เลยนะครับ ข้างๆกับบอนหน้าแล้วก็ฟาโลของผมนะครับ ฟาโลของผมเอาลงไปแล้วนะครับวงนะครับ ก็วิธีการเอาลงก็คือการพังกระถางนั่นเองนะครับ ไม่พังกระถางก็ไม่กล้าเอาออกนะครับกลัวรากเสียหายแล้วก็ ไหลทั้งหมดกลัวเขาจะเกิดการเสียหายนะครับก็เลยพังกระถางไปเลยนะครับ ฟอร์มก็กำลังสวยนะครับฟาโล ก็จะตั้ง เขาไว้ตรงนี้เลยนะครับทำไมถึงไม่ตั้งบอนนาไว้ข้างหลังนะครับเพราะว่าบอนนาครับต้นเขาจะอยู่แค่เท่านี้นะครับ เขาจะสูงแค่เท่านี้แต่ black coral เนี่ย เขาจะสูงขึ้นอีกนะครับเพราะว่าถ้าเอา black coral มาไว้ข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยว black coral ก็จะบังบอนนาในอนาคตนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็มีคลิปวิดีโอนะครับการปลูก black coral ให้ท่านผู้ชมได้ชมเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ